หกนาฬิกายี่สิบสองนาทีค่ะ ไปต่อกันที่ช่วงของพาณิชย์บอกข่าวกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ อากาศเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็คาดว่าน่าจะตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะคะ
ครับรู้สึกอากาศเริ่มเย็นลงมาสักสามวันได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ยังรู้สึกว่าอากาศก็เย็นลงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ครับผมครับก็โดยเฉพาะท่านพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังที่อยู่ในพื้นที่สูงนะครับ เข้าใจว่าอากาศน่าจะเย็นกว่าทางทางด้านล่างนะครับยังไงก็อบอุ่นสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าจะจุดฟืนจุดไฟกันเพื่อที่จะผิง เอ่อ ผิงไฟนำความร้อนความอุ่นอบอุ่นสู่ร่างกายเนี่ยอย่าลืมดูและดับให้ดีนะคะ เมื่อไม่ใช้งานแล้วนะคะ
ครับ ระมัดระวังครับเนื่องจากอากาศแห้งนะครับก็ช่วงนี้ใบไม้แห้งหรือวัสดุพืชทางธรรมชาติก็แห้งก็ก็เยอะก็เป็นเชื้อเพลิงได้ง่ายนะครับยังไงก็ระมัดระวังกันด้วย
ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ราคาสินค้าบ้านเราเป็นไงคะ เชิญค่ะ
ครับผมครับสำหรับสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ออกสู่ตลาดวันนี้นะครับ ในส่วนของข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะครับช่วงนี้ก็เป็นนาปรังออกมาแล้ว ก็ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวกับมะลิในส่วนที่เป็นข้าวหนักก็คงเป็นปลายปลายฤดูเหลือบ้างปลายปลายนะครับที่ออกสู่ตลาด มันสำปะหลังนะครับก็กำลังออกสู่ตลาดมากขึ้นนะครับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันก็ขุดมันออกมาขายกัน มันคละนะครับ หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ถึงสองบาทต่อกิโลกรัม เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สองบาท สิบสตางค์ถึงสองบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับดูราคาผักค่อนข้างมีความเปลี่ยนแปลงกันในหลายๆรายการนะครับ ผักชี ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมอันนี้ทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับผักชีลาว สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมเกรดรองราคาลงห้าบาทต่อกิโลจากเมื่อวานนี้นะครับ พริกฮอตแดง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมาจากเมื่อวานสิบบาทต่อกิโล พริกฮอตเขียว ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมาห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถั่วฝักยาว สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมปรับขึ้นมาจากเมื่อวานห้าบาทต่อกิโลนะครับ ผักบุ้งจีน แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาลงจากเมื่อวานสองบาทต่อกิโล คะน้า แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัมลงจากเมื่อวานนี้สองบาทต่อกิโลเช่นเดียวกันนะครับ กะหล่ำ ห้าถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมราคาลงมาหนึ่งบาทนะครับ กะหล่ำดอก สิบถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมาจากเมื่อวานนี้สี่บาทต่อกิโลนะครับ ลุย ห้าถึงหก บาทต่อกิโลกรัมราคาลงมาจากเมื่อวานหนึ่งบาทต่อกิโล มะเขือเปราะ สองถึงห้า บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้ง แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัมทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ แตงกวา สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมาจากเมื่อวานห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของ มะขามหวานนะครับก็มีการสลับราคากันสอง สองพันนะครับ ประกายทองนะครับก็ราคาที่ซื้อจาก เกษตรกรนะครับ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ขึ้นมาจากเมื่อวานนี้สิบบาทต่อกิโล ขายปลีกร้านก็ขายปลีกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมปรับขึ้นมาสามสิบบาทจากเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของสีชมพูนะครับ ซื้อจากเกษตรกร เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมลงจากเมื่อวานสิบบาทนะครับแต่ว่าขายปลีกหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลงสามสิบบาทนะครับก็จะเห็นว่าราคาจะสลับปรับสลับกันนะครับเข้าใจว่าเกี่ยวกับคุณภาพหรือว่ามะขาม เริ่มสุกแล้วนะครับเมื่อก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นมะขามหมูหรือที่เราคุ้นเคยกันหรือว่ามะขามเขาเรียกว่าแก่จัดยังไม่สุกดีนะครับ สำหรับในส่วนของราคาสุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังคง หกสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะครับหมูชำแหละเนื้อแดง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมสามชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสัน หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของไข่ไก่นะครับเบอร์ศูนย์ สี่บาทหกสิบเจ็ดสตางค์ถึงห้าบาทต่อกิโลต่อฟองนะครับเบอร์หนึ่ง สี่บาทสามสิบสามสตางค์ถึงสี่บาทหกสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สอง สี่บาทสิบเจ็ดสตางค์ถึงสี่บาทสามสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สาม สี่บาทถึงสี่บาทยี่สิบสตางค์ต่อฟองอันนี้ก็ราคายืนมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับในส่วนของ ขิงนะครับน่าจะเป็นช่วงท้ายๆของขิงกระเทยหรือว่าขิงดอกแดงนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ขิงแก่ ต่อไปนะครับตอนนี้ก็ขิงดอกแดงก็ประเภทคละนะครับก็ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมแต่ถ้าคัดสวยก็ แปดถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ